ได้รับข้าวสารมาม่า น้ำมันปลากระป๋องเป็นของที่จะต้องใช้ ประจำวันโครงการอย่างนี้บ่อยก็ดีมันแบบตอนนี้มัน หายากเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
นี่ดูแลคนพิการนะตาบอดกับพิการเนี่ย
ป้าเนี่ยลูกเต้าไม่ได้เลี้ยงค่ะคนแก่81นะ
ก็ดีใจดีใจที่จะได้ข้าวค่ะ
ต่อชีวิตค่ะ
ก็ยังดีมีข้าวต่อชีวิตไปเป็นอาทิตย์อ่ะ
ต่อชีวิตค่ะได้
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ มีข้าวสารอะไรพวกนี้ค่ะ ขอบคุณธีรพรคลินิกค่ะ
ค่าใช้จ่ายเราไปเยอะ คน งานกินเช้าข้ามอะไรนะ ขอขอบคุณมากที่ให้บริจาคข้าวสารอาหารแห้งมา
ค่ะก็วันนี้ได้รับการประสานจากธีรพรคลินิกนะคะเพื่อดำเนินการในเรื่องของการแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้ยากไร้ในพื้นที่เขตคลองสานนะคะซึ่งฝ่ายพัฒนาชุมชนพร้อมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะก็ได้ดำเนินการเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนเพื่อที่จะเข้ามารับข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้ในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางมารับได้สำนักงานเขตคลองสานก็จะดำเนินการนำไปแจกให้ในชุมชนนะคะซึ่งเราได้ดำเนินการสำรวจมาแล้วว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เราทางธีรพรก็จัด ของเพื่อที่จะให้นำไปมอบให้กับผู้พิการแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนค่ะ
วันนี้ประมาณกี่ชุดฮะพอ
วันนี้ของรวมแล้วประมาณ 257 ชุดค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่สำนักงานเขตคลองสานเองยินดีนะคะแล้วก็มีความรู้สึกชื่นชมในความที่ท่านมีจิตเมตตานะคะในวันเกิดนี้ที่ท่านเมตตา นำเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายเหล่านี้มอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่มีฐานะยากจนนะคะเป็นการช่วยเหลือให้เขาได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็อย่างน้อยๆก็คือเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในบางส่วนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เชิญเลยจ้ะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรง